สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ Hyundai ครับ Hyundai h1 นะฮะ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ จดปี สองพันสิบห้า แต่งเบาะ วี ไอ พี ครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านซ้ายนะครับ มีเบาะเดิมให้นะฮะ รถภาษีเต็ม เครื่องรหัส สอง เอ นะครับ ดีเซลนะฮะ สวยๆครับ ไมล์น้อยครับ ไมล์ไม่เยอะ โอเคครับ เรามาดูภาพรวมก่อนนะครับ ยางสวยนะครับ รถมี สีตามสภาพครับ สวยๆเลยครับ กระจกไม่แตกไม่ร้าว สวยๆเลยครับผม รถน่าใช้หนึ่งคันเลยนะครับ เดี๋ยวราคากับเบอร์โทรเราจะลงไว้ด้านล่างนะฮะ อ่าดูภาพกันก่อนนะครับ ดูความเงาวับของมันก่อนนะฮะ ย้ำนะประตูด้านซ้ายเป็นสไลด์ไฟฟ้านะครับ แต่งเบาะ วี ไอ พี มานะฮะเจ็ดที่นั่ง เรามีเบาะเดิมให้นะครับผม เครื่อง สอง เอ ครับดีเซล ยางสวยนะครับ ยางก็ยังสวยอยู่นะฮะ ดูภาพรวมก่อนนะครับ ไฟไม่แตกไม่ร้าวครับ กระจกสวยๆ เบาะสวยครับ มีจอให้นะฮะ มีจอตรงกลางให้นะครับ รถสะอาดครับ รถสะอาด เจ้าของใช้ทะนุถนอมมากครับผม ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ดูเครื่องก่อนก็ได้ เปิด เปิดเครื่องดู ดูเครื่องครับ เครื่องสะอาดครับ ล้างกริปตลอดครับผม เครื่อง เครื่อง สอง เอ นะครับ สอง เอ นี่นะฮะ เครื่องสะอาดสะอ้านครับ โอเค เอาลง เอาลงก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยสตาร์ทตอนหลัง ไฟสวยครับผม ขาไม่หักไม่ร้าวนะฮะ นี่ นี่ ขาไม่หักไม่ร้าว ดู รถไม่ได้โดนหน้ามาเลยนะครับ สวยๆนะครับ เดิมๆครับ ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยครับ ไมล์แค่แสนสี่เองฮะ ภาษีเต็มนะครับผม นี่ ภาษีเต็มเลย ภาษีเต็มเลยนะครับ โอเค เราไปดูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับ เอาเดี๋ยวมาเปิดนี่ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวเปิดดูก่อน มาดูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับ มีม่านนะฮะ มีม่านด้วย อ่า เดี๋ยวก่อนดูก่อน เอาดูก่อนนะครับ ไปครับ โอเค ไม่ อ่า ไม่แสนสี่นะฮะ โอเคครับ อ่า มีจอทำมาแล้วนะฮะ Android ครับผม นี่ อันนี้จอ สิบห้า นิ้ว รถใช้งานอยู่นะครับ โอเค มาดู วี ไอ พี นะครับ นี่ วี ไอ พี เดี๋ยวไปไปไปเปิดประตูไฟฟ้าก่อนมา เปิดฝาท้าย อ่านี่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ประตูไฟฟ้าประตูไฟฟ้าอ่าเปิดให้นะฮะ โอเคอ๋อไม่โดนมาตรงนี้นิดหน่อยไม่เป็นไร นิดหน่อยครับผม อ่ามาดูเบาะข้างในสวยครับ ข้างในสวยนะครับข้างในสวย เบาะข้างในสวยนะครับ ทับลายเหรอทับลายเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่านี่ เขา อ่านี่นะครับ อ่าจอนี่อ่านี่ครับจอจอน้องเอาลงให้แล้วใช้งานได้นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบไฟฟ้าโอเค ข้างหลังก็สวยครับ มีบ้างนะครับนิดหน่อยนะฮะอ่า ภาพรวมโดยสวยครับคันนี้สวยครับ อ่าโอเค อ่านี่นะ ไฟฟ้านะครับ โอเคสตาร์ทรถหน่อย รถแล้วก็ โอเค ครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ โอเค โอเค โอเคครับขอบคุณครับผม